สปอนเซอร์ channel
สวัสดีครับ มาอยู่กับ AK PorexZ นี่จะมาเล่น Wonder ป่าให้ดูนะครับ
เอาเฮียแชทหาย
My strength knows no bounds.
นี้เล่นกับน้อง3คนที่เหลือคนหนึ่งใครไม่รู้ฝั่งตรงข้ามก็ไม่รู้จักครับ
ผมจะรู้จักเหรอพี่มันจับคู่กัน ไปละ
สวยสวย
ยัง
เอาอย่าง สวยสวยให้บูตายแล้วบู
I will right the wrongs of this world.
ตายแล้วได้บูได้บูได้บู
สวยสวยพี่สวยพี่
ตอนนี้ผมจะออกเป็นดาบแดงนะฮะ
อะไรเพื่อน
กูเล่นแม่งสกินเฟี้ยวอ่ะเดี๋ยวกูให้มันตีกู
อะไรไม่ออกนั่นอ่ะ
อะไร
ออกไม่ออกไอ้ธนูตีเร็ว
ตลกและเกม
เฮ้ยเวต้าใหม่เลยเวต้า
ได้
ไอเหนียวขอกลางไปล่างเลยเหนียวขอกลาง
เจ็บหมดอ่ะล่าง เจ็บหมดอ่ะเสียฟิกเสียฟิก
อุ้ย ผมก็เสีย
การเสียฟิกการเสียฟิก
อยู่ซิวอะ
ตีกันไม่รับก็เถอะ
เฮ้ยเกมขอเก็บ skill ไม่ทันแล้ว
ตัวเลนลงตัวเลนลง
จะเอาไปน็อกเอาท์
มาดิมาดิมาดิ
ทุกคนอย่ายืนรับหน้าครับทุกคนครับ
มาดิมาดิดักยีไม่กลัว ยีหมดก็โดนดึงไปซะ เนี่ยเรามีคนบิน
เฮ้ย
เนี่ยไอคนเตือนตายห่า
ไม่เชื่อยัง
เฮ้ยโอ้ย
ไอคนเตือนตายห่า
เรียบร้อยครับ first blood ครับไม่ใช่ผมนะฝั่งเรา
เฮ้ยมันเป็นไกลวะ
โปไอ้โป
ไกลเกิน
ไม่ไกลไม่ไกล
ไกล
ไกล
เอาดีเอาดีเอาดีเหนียวโดนนี่คนนี้เหนียวโดนดึงกูช่วยมึงเอง
อะไรกูอยู่กลางแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วนี่ใครอ่ะ
กูเองกูเล่นแทน
อ๋อเกมไม่โดนดึงอ่ะ
กูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
นอน
ตายเรียบร้อยไอ้สัส
Ally has been
สู้กับตูเลนไงเหี้ยสู้อะไรกันได้
ทำไมเกมแทงบ้านวะ
แทงดิตั้งแต่นี้ตั้งแต่มาตัวแรกเลย
ได้บ้านนั้นอ่ะอันนี้ตัวได้บ้าน เดี๋ยวก็โดดใส่หรอก เอ้าเมจแจกเกิน
เฮ้ยเรื่องตัวเดียว แม็ก นิดเดียว ก็จะไวอีกแล้ว
สวยครับสวย เฮ้ยแบทแมน
ปุดตัน
เฮ้ยสวยไม่สวยแล้ว
ตัวแบทแมลงตายห่าไปดีกว่า
โอ้ย
บัตร
ผมจะหยุดอะไรก็ได้แต่ผมไม่สามารถหยุดการระเบิดของแบทแมลงได้
หยุดไปแค่
โยน
ถ้ามันกดบล็อกให้ได้นะผมกดบล็อกไปแล้ว
ที่ลิกเตอร์งัดกูเฮ้ยเฮ้ย
แบทแมนอยู่บู
โอ้
แบทแมนอยู่ในถ้ำ
เพื่อนๆผมเลยจะบอก
อะไรเหนียวจะตายแล้วเหรอ
มันให้เอาเป็นติดเลยอัพสกิลหนึ่ง
โอ้เหนียวเกิน
เดี๋ยวอย่าล็อกนะ
ไอเหนียวยังไม่อัพอันตี
My strength knows no bounds.
ผมเลยจะบอกผมไม่เลยจะบอกมันล่อง
โอ้โห เหนียวเว้ยเหนียวโยน
เจอคนโยน
เฮ้ยเหนียวแพ้ไม่ได้เว้ยตอนนี้อัดคลิปนะ
แพ้ไม่ได้เหมือนกันตอนนี้กูขึ้นได
แพ้ไม่ได้นะเว้ย กูยังไม่อยากลง
นั่นแหละเว้ยถึงแพ้ก็จะลง
Suffering Sappho.
ไม่ได้บอกว่าจะมาเล่นวันเดอร์ให้ชนะมาเล่นให้ดูเฉยๆครับขอบคุณ
ชิบหายเกมทูเรนถอย
เฮ้ยแบดแบดแบด
เฮ้ยมันเสียอยู่แล้ว
ยิงให้
สวยสวยได้หมดสวยครับ
ไม่ให้คิวกูเลย
เฮ้ยแบทแมน
เฮ้ยแบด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 ทำรักกู
ไม่ให้คิวกูเลยโอ้ ไม่เล่นเลยไอ้เหี้ย คุยเหอะ
ไม่ตีต่อแล้วกัน
เอา กูจะชัดดาว
อะไรอยู่ว่ามองง่ายเกมไปเหนียวได้
คุณนึกว่าไอ้เกมเล่นเลสเตอร์เว้ย
คุยอะไรจะเกิดเลยเหี้ย
เออเกมอะไรไปเกิด
แม่
เด็กแม่โอโมทอสกูว่าแจกไอ้เตอร์แจก
เดฟแทงเซฟ สวยเอาต่อ เอา
มา
ได้คิวลองเฉยๆ
ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
ตะแลบตะแลบ เฮ้ยดักแบทแมนพี่บอล
เออดัก
ด่าไงนิ้วไม่ด่าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวล็อกนะเว้ยเฮ้ยมันอยู่กู
เนี่ยกูมาล่อตีนให้
เอาดีดิ
ไอสัตว์งูเท้างามควยอ่ะ
เหนียวไอเซฟเซฟเอาเซฟ
เอาเหรอ เอานะเอานะ
เดี๋ยวไป
ได้ดีนะไม่ตีต่อ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวลองเหนียวสวยเหนียว
ไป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 
เฮ้ยแบทแมน
แบทแมน ไอเกมถอยเกมแบทแมน
ไม่ต้องคุยกูไม่ต้องคุยกูไม่ต้องมึงไง
เอาบอลแตก เอากลางขึ้นหน่อยกลางขึ้นหน่อย
หมดตอนชิ้นบาน
เรื่องแล้วบอกเลย
เอาไม่เกม ใครเอาคิวไป
ผมเองอ่ะ
เอาไอ้เกม
ให้คิว เฮ้ยยังไม่5 นาทีโอเค5 นาทีแล้วตีได้
แตกแล้วน่ะ
My strength knows no bounds.
เออใจเย็นใจเย็น ก็จะเสียงดังๆหน่อยนะครับโวยวาย ที่โวยวาย
ควรอะไรเตอร์มาดิสัตว์มาดิสัตว์
เพราะว่าจะกรีดนะครับ เตือนด้วยความหวังดีกรุณาลดเสียง
แบทแมนเหนียว เหนียว
อย่าเป็นแมน
กูบอกว่าแบทแมน
เกมวิ่งมานี่เกมวิ่งมานี่เกมวิ่งมานี่วิ่งมานี่
อะไรหายเกมช่วยอะไรดีวะ
เดี๋ยวพอไอเซฟไม่ใช่เหนียว
เซฟ ไอ้ป่ากูอะ
โอ้ผมลืมออกขอโทษแล้วกันนะ แป๊บนึง
มึงออกของนี่ไม่น่าออกเลย ลงชิ้นเดียวที่กูไม่เคยออกเลยเว้ย
อะไรวะ
ไม่ไอ้ลงไอ้ลงไอ้พีระมิดสามเหลี่ยม
ใจเย็นเฮ้ยเป็นแมนเป็นแมนเป็นแมน
ไหลมึงอยู่ไหน
เอาโมทอนไม่กันอ๋อมันแลกเลนลืม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไอเกม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ผมมาแล้วทุกท่าน เอากลางคืนดีรออะไรอ่ะ
เอาไป
บินทบาท
มาโตมาบินทาบะ
Your team has destroyed a tower.
โกอะไร
คนคุยกูคิวเดียวเนี่ยเฮีย
เออโกรธทำไม
เฮ้ยพระออกเลยกูตีสามคน
มึงลง มึงเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ตอนหน้ากูโลมเอง กูยิงโมทอนมาโลม
เรื่องเวเลสเหรอ
กูยิงโมทอนมาโลม
เวเลสอ่ะ
ไม่เล่น ยิงน้อยไป
น้อยเหรอวะ
มันน้อยกว่าโมทอสไป โดนกูแน่ กูจะให้ใครได้คิวเลย แม่ง
เยี่ยมตัว
คุย
โคตรแรง ทุกคนเอาไปป่าได้นะตัวมันเก่งมากเลยโลมก็ได้ป่าก็ได้ออฟก็ได้
ไม่เลยไม่เลยกูแยกกัน
กลางก็ได้
แยกกันเองแยกกันเองแยกกันเอง คนไม่สนกู
เฮ้ยทำไมไม่ใช่ยิงตกวะ
กูมึงเล่นโลมจะแยกกันทำแป้มึงเหรอ
อะไรไม่ก็ให้เกมแยกกันไปเมื่อกี้เป็นกันแล้ว
ก็เชียร์ละเซฟสวยเซฟสวย
โอ้เยอะว่ะ
เซฟไม่โดนต่อวะ
ตายดิ
เหนียวเหนียวล่อไว้เหนียวพี่ช่วยเองได้
รอไว้ดิ
เหนียวล่อไว้เหนียวล่อไว้เหนียว
บ้านไม่แม่ง ดูทรงไม่แม่งออกด้วย บ้าเอ๋แล้วแม่เหนื่อยจ้ะ
ช่วยเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยว
บอกแล้วพี่ช่วยเดี๋ยวได้
ทุกคน
เอ้าต้องล้วนแครี่ก่อน
ทุกคนกูโดนล้วงไอ้สัส
กู ล็อกลิเตอร์เอาหมดกูลิเตอร์มาจอยกูยัดอยู่ที่
มึงก็ซอยมาคืนดีแล้วหมดทอยไปทำอะไรหมูน่ะ
ตอบเท่
ให้มาเทวะ
Team has destroyed a tower.
ไปได้ ทำไมไม่เอาบูมไป
อ้าวไม่ใช่แม่ละเคไม่ใช่ละ
แมนแม่ไปอย่างแบทแมนถือปืน
แมนถือปืนว่ะ
แม่ไป
แบทแมนฆ่าคน
เออเป็นแมนไม่ฆ่าคนนะเว้ย
ไม่ไง
เป็นแมนไม่ได้ฆ่าคนเลย
กูจะไม่พวกมึงได้คิวตอนนั้น
My strength
กูอยู่ท็อตไล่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 กลับมาให้หมดเลยสัสกูได้สกิลไปได้มาคอยเดี๋ยว
knows no bounds.
เฮีย
เดี๋ยวผมให้ดูรูนกับพลังแฝงก็ของครับ เอาแรกก็ล่ะแรกก็ล่ะ
ยังโคท่องนะโมมันโก้จริงๆท่องนะโมมันโก้จริงๆ
อ้าวชิบหายไม่โดน อะไรของ
รวมโดนก็ถูกแล้วไม่เหรอวะ
ไม่ ไม่
โอ้โหกูโดนแน่เลย
ใจเย็นๆอย่าร้อน
Your team has destroyed a tower.
ไอ้เหี้ยยังไม่เกม
เยอะคนเราไว้เกมขอโทษ
Your team has destroyed a tower.
จะจบบ้านแล้วเนี่ย
ว่าจบบ้าแล้วไอ้เซฟ
อะไรแค่หลอดเดียวมาไอสัตว์
ไม่ใช่ไอ้เดี๋ยวพูดผิด เหนียวล็อกดี
มากูให้หมดยกที่เลยมีล็อก
ชก
สตาร์
ไอ้คิดว่าอะไรแก
ล็อกโดนล็อกโดนล็อกโดนก็ที
An ally has been defeated.
เอาเกมมาบ้านเหลือให้พี่เอา เอาบูไปเลยละไม่ใช่ละ
ไม่เฮ้ยหมดสตันก็อีกตัวก็สตันโอ้ยเถอะ
อย่าหยาบครับขอร้องอย่าหยาบไอ้เหี้ย เอ้ยโมทอสเอาไม่ใช่ไอ้เจฟโอ้
อะไร
เฮ้ยล่างแตกล่างแตกเฮ้ยเล่นใครอะเล่นใครอะ เฮ้ยมันตีมังกร
กูแล้วกลัวอะไรอ่ะ
เปล่าพี่เปล่า
หายแล้วเจมโดน
ไอเกมโดนอีกแล้วช่วยเกมก่อนโมทอส
แตก
ไงเหี้ยกูไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ย
โอ้ตีตั้งนานไม่ได้นะพี่
ขอโทษขอโทษ ไม่ต้องเล่นโลบอะโดนด่าเยอะเกิน
เฮ้ย
แล้วก็เล่นคนเดียวนะ เดี๋ยวจะแตกครับพี่
โอ้โหสัตว์จังเลย
เฮ้ย ยืนบ่อยละไปละเจอกัน
ยืนบ่อยเกิน
ไปเหนือโยนดีกว่า ไปเว้ย
แล้วแต่นะพี่ไม่ซีดาวอยู่แล้วนะพี่ไม่ซีดาวอยู่แล้วไม่ใช่รหัสพี่
ก็อันนี้ก็รหัสรองผม
รหัสในเกมไง พี่ยังสีให้เกมอยู่ ตีบ้านตีบ้าน เอ้ยเหนียวแทงไว้เหนียวสวยหน่วยหน่วยนะทำนี้เหนียว สวยเหนียว เหนียวพี่กันเหนียวได้เหนียวเชื่อพี่พี่พูดคำนี้คือได้ทุกรอบ ไอ้เหี้ยโรมคิวจะเท่ากูแล้ว
มาก
ล็อกได้
เฮ้ยคุณเอาตัวล็อก
บ้าน
สวยครับ รีวิวจบแล้วนะครับไม่ใช่รีวิวเล่นในดูครับเดี๋ยวเอารูนให้ดูนะครับ
ไปก็เล่นต่อไป
สนุกมาก คลิปต่อไปอย่าง <laughs> ขอรูนให้ดูนะครับก็ประมาณนี้วันเดอร์ป่าแรงครับแรง
ไม่แรงเบาเบา
แรงมากดูจากเมื่อกี้แล้ว นั่นปลาแค่กระทะนะครับ นี่ ดู damage 150,000 rune ก็จะเป็น เจาะร้อยเลยครับอ้าวไม่ใช่ผิดเอาใหม่ อยู่ไหนนี่เป็นเจาะร้อยห้อยคีนะฮะ สปิริตนอนคอ
เฮ้ยคีวัดไหน
จะใส่เป็นAssassinate ก็ได้แล้วแต่คนนะครับ item เป็น ประมาณนี้นี่เอาไม่ใช่นี้ นี่หรือจะเปลี่ยนเป็นดาบก็ได้ตอนแบบทีมถึกแล้วประมาณนี้ จะแรงมากเกมนี้แรงมาก ปะมากเหมือนกัน ก็ตามแผนนี่ไงเดวิล เลเวลเดเวทนิ่ง แรลลี่คอชาโดเบด ฮิวแล้วก็การสลิงเกอร์นะครับ ก็คลิปต่อไปเป็นไรคอยติดตามนะครับ วันนี้สวัสดีครับ